ยังไม่สนโกยเงิน ราฟาเอล วารานปฏิเสธข้อเสนอย้ายไปค้าแข้งในลีกซาอุดีอาระเบีย ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิ้งดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันหรือใครอยากติดตามข่าวสารก่อนหน้านี้ก็กดที่ตัวไอมุมขวาบนได้เลยค่ะ สื่อจากเมืองน้ำหอมประเทศฝรั่งเศสออกมาเปิดเผยว่าราฟาเอล วารานกองหลังชุดแชมป์โลกของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้สนใจที่จะย้ายไปค้าแข้งที่แดนเงินถังในประเทศซาอุดีอาระเบียในตลาดหน้าหนาวที่จะถึงนี้ท่ามกลางกระแสข่าวที่ทัพราชันชุดขาวเรอัลมาดริดอดีตต้นสังกัดที่ราฟาเอล วารานเคยค้าแข้งสนใจดึงตัวกลับไปร่วมทัพหลังทัพราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเจอปัญหาอาการบาดเจ็บเล่นงานแนวรับในเวลานี้ราฟาเอล วารานเป็นหนึ่งในนักเตะที่หลายสื่อออกมาเปิดเผยว่าจะโดนทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขายออกจากทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้แม้ทางด้านตัวนักเตะเองจะโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมแดงเดือดที่ทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปแบ่งแต้มกับทัพหงแดงลิเวอร์พูลมาได้ในถิ่นแอนฟิลด์ซึ่งในเกมนั้นราฟาเอล วารานปราการหลังสายเลือดเฟรนช์ได้รับเลือกให้เป็น Man of the Match ในเกมนั้นอย่างไรก็ตามทางด้านราฟาเอล วารานได้มีข่าวถูกโยงกับการย้ายทีมตลอดในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาหลังก่อนหน้านี้เขาเคยมีข่าวว่าได้มีปัญหาไม่ลงรอยกับทางด้านเอริค เทนฮากนายใหญ่ของทัพปีศาจแดงทำให้ยอดทีมเงินถังจากประเทศซาอุดีอาระเบียได้เดินเครื่องไล่ล่าปราการหลังวัย 30 ปีรายนี้ไปร่วมทัพในตลาดหน้าหนาวนี้แต่ทว่าเลกิปสื่อชื่อดังของวงการลูกหนังได้ออกมาเปิดเผยว่าราฟาเอล วารานไม่ได้สนใจที่จะย้ายไปโลดแล่นที่ถิ่นเงินถังแต่อย่างใดเนื่องจากราฟาเอล วารานต้องการใช้ชีวิตอยู่ในยุโรปต่อไปขณะที่สื่อแห่งเมืองกระทิงอย่างอาร์สก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าทัพราชันชุดขาวพร้อมดึงตัวสตาร์สายเลือดเฟรนช์รายนี้กลับคืนสู่ถิ่นซานติอาโกเบนาเบลอีกครั้งหลังสองกองหลังตัวหลักของทัพราชันชุดขาวอย่างเอแดมิลิเตากับดาวิดอลาบาบาดเจ็บต้องพักรักษาตัวอีกยาวบวกกับทางด้านราฟาเอล วารานมีบ้านอยู่ที่ในเมืองมาดริดประเทศสเปนและมักจะหาเวลากลับไปพักผ่อนอยู่บ่อยครั้งในเวลาที่ว่างอีกด้วยใครคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิ้งดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันขอบคุณค่ะ